อันที่จริงสามารถเล่นโดยมี sustain ได้นะครับ เอาลิงส์มาแทนเปล่าสามารถจบในสี่ cycle ได้อยู่ แต่ตอนที่อัดคลิปผมไม่แน่ใจว่าในห้องล่างผมจะสามารถจบได้ในหก cycle หรือเปล่าเลยทำข้างบนสาม cycle เพื่อปลอดภัยไว้ก่อนครับ โดยต้องให้เทคนิคเปล่าโดนบอสตรงกลางอันนี้สำคัญครับ ให้เปล่า skill เพื่อให้มีพลังงานพอสำหรับ ulti ครับเซวอตีธรรมดาเพื่อเติมพลังงานเมมให้เต็มเพื่อดึงท่านเฮอร์ท่าขึ้นมา นี่แหละครับที่เทคนิคเปล่าต้องโดนบอสตรงกลางเพราะจะทำให้ท่านเฮอร์ท่าสามารถพังเกาะรบเพื่อเอาพลังงานได้
间了。
思路打开，好奇心谜底却是乌有之物。
แล้วก็ skill ท่านเฮอร์ท่าเพื่อปิดจบ phase แรกไปครับ
为他着迷吧。
เราต้องไม่โดนตีในห้องแรกเลยเพื่อเก็บเลือดมารับ damage จาก Flame River ครับผม ถ้าทุกคนเลือดเต็มและบอสไม่ฟันซ้ำที่เดิมบ่อยๆ พอจะทนจนเข้า phase ชาร์จดาบได้อยู่ครับ ulti เอ็ม ซี และเซวอลเติมพลังงานให้ท่านเฮอร์ท่าครับ
无所不能。准备好是反抗、摇摆、沉沦，一起上吧，赶紧的。思路打开。好奇心谜底却是乌有之物。
ผมตั้งใจให้เมมดึงหลังจากท่านเฮอร์ท่า skill เพราะ damage พอสำหรับปิดเงารอบนี้แล้ว และเพื่อเก็บพลังงานสำหรับการเรียกเงารอบหน้าครับ เก็บ ulti เปล่าไว้ใช้ลดเกราะเงาชุดหน้าครับผม
造起来！
再来一下。敌方数据收集收网标记激活，接下来就是愉快的反击时间了。
ใช้ skill เพื่อลดต้านทานน้ำแข็งและเบรกบอสให้ไปอยู่หลังท่านเฮอร์ท่าครับเราถึง turn ท่านเฮอร์ท่าก่อนค่อย skill ulti skill เพื่อ damage ที่สูงที่สุดครับ
芝麻开门，好奇心谜底却是乌有之物。思路打开，为他着迷吧。
ใน phase ที่สอง เราต้องพยายามเลี่ยงจะเบรกบอสเพราะต้องการ damage จากการเรียกร่างเงาช่วงชาร์จดาบของบอสครับ
反抗、摇摆、沉沦。
ให้เปล่า skill เพื่อลดต้านทานน้ำแข็งใส่บอสและ ulti ลดเกราะครับ ซึ่งมันจะอยู่ไปตลอดจนบอสตายเลยครับ ถ้าเรากะหลอดเบรกดีๆ ก็พอจะสามารถจ่าย skill ใส่บอสได้อยู่บ้างครับ
反击时间了。
เอ็ม ซี ตีและ ulti ทันทีเพื่อไม่ให้เมมมาตีลดหลอดเบรกไปมากกว่านี้ครับ
我们无所不能。
ดึงท่านเฮอร์ท่าขึ้นมาจัดการเงาชุดนี้ทั้งหมดครับ ควรทำให้ได้ครับ เพราะว่าเงาชุดนี้หลังจากกำจัดได้จะสามารถทำ damage ใส่บอสช่วยเราได้ด้วยครับ ให้เปล่าตีก่อน เพราะถ้าให้ท่านเฮอร์ท่า skill ไปแล้ว จะเหลือแค่บอสให้เล็ง จะเป็นการลดหลอดเบรกโดยไม่จำเป็นครับ
乌有之物。思路打开，就此踏落。
魂归大梦，
有两下子，
无变无休。
你可以的。
เก็บ ulti เซเวลไว้ก่อนเพราะไม่อยากจะลดหลอดเบรกเพิ่มเติมครับผม
查到敌方目标。
再来一下。
还有我在，这首歌送给你，造起来！没见过好看的。
敌方
ulti เปล่าเพราะต้องการ damage เพื่อปิดตัวปลอมครับ
就是愉快的反击时间了。
芝麻开门。好奇心，谜底却是乌有之物。
แต่ skill ท่านเฮอร์ท่าใส่ร่างปลอมอีกหนึ่งชุดครับ ไม่มีร่างเงาไหนพังเลย และเมมก็เบรกบอสไปที่เรียบร้อย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ
准备好。
เติมพลังงานเมมให้เต็มและดึงท่านเฮอร์ท่ามาปิด สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นอันเรียบร้อยครับผม
相信我吧，我们无所不能。芝麻开门。
闻着是个大家伙，
演出开始，
留给我吧，
桃花影。
省点时间。
มี อาร์ เอ็น จี นิดนึงคือโรบินต้องโดนตีหนึ่งทีครับ จริงๆเอาไปอยู่ช่อง สอง สาม สี่ ก็ได้ เพราะสิงโตจะพ่นลำแสงใส่ตัวระดับ สอง สาม สี่ แต่ก็มีโอกาสโดนลดพลังงานจากการที่มีตราพระอาทิตย์สองอันครับ ผมเลยเอาโรบินมาไว้ช่องแรก มาร์ช skill และ ulti ทันที เพื่อให้ควิกโปโคของกาลเกอร์มีโอกาสมาเติมพลังงานให้มาร์ชที่พูดว่ามีโอกาสเพราะว่าควิกโปโคสามารถไปเติมพลังงานให้เฟยเซียวได้ด้วยครับ ไม่รู้ทำไปทำไมเล็งกำจัดบอสสิงโตก่อนเพราะจะกำจัดลูกน้องไปด้วยทำให้ damage MOC ลงแต่บอสมาครับโรบินโดนตีหนึ่งทีและมี แอล ซี โบรเนียจะการันตีพลังงานจะเต็มหลัง action เฟยเซียวครับ ถ้าควิกโปรโคเติมพลังงานให้มาร์ชในครั้งแรก หลังจากโรบิน ulti ควิกโปรโคจะเหลือตัวเลือกให้พลังงานระหว่างโรบินกับเฟยเซียว ให้กาลเกอร์ตีธรรมดาและ ulti ทันทีเพื่อใช้งานควิกโปรโคครับ ซึ่งถ้าลงโรบินสองทีก็จะดีมากครับ ทำให้ ulti โรบินแทบจะไม่มี downtime เลย
我将寻万载长盛，大劫已定，不必不悔。
好，懂了。看这招！是时候展现真正的剑术了。左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，看招！
ใช้ ulti เฟยเซียวขัดบอสสิงโตไม่ให้ชาร์จท่าลดพลังงานครับ
在长盛，大劫已定。
就这点水平。
มาร์ชเบรกบอสม้าขัดการรวมกันของตาสัญลักษณ์ทั้งสองครับ
太慢，不行。
希望世间弦乐齐奏。啊！
来一口。
谢谢，喉咙。
กะผิดไปนิดนึงเลยโดนจนได้ครับ การรวมกันของตราสัญลักษณ์พระอาทิตย์และพระจันทร์ มันจะทำ damage ตามมา เอช พี และทำให้ติดพัวพันครับผม โชคดีที่คนที่โดนเป็นม้าที่สามารถเร่ง turn มาได้และกลาเกอร์ที่มีต้านทานเยอะครับ
啊，妙啊！
ulti โรบินดึงทุกคนขึ้นมาหลังออก action กันหมดแล้ว และทำการกำจัดบอสสิงโตครับ
又想被揍了？
该出师了！
我将万载长盛。大劫已定，无惧无畏。太慢。
啊，懂了。是时候展现左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！
เหลือแค่บอสมาก็อัด damage ไปเรื่อยๆเลยครับ
啊，朋友们，尽情享用吧。
比划比划，不必不回。太慢，我将万载长盛。大劫已定。
啊，妙啊！聆听万籁共鸣。
爪牙魔盾，无惧无畏。
今夜。
ulti โรบินเพื่อให้จบภายใน cycle ที่ ยี่สิบห้า ครับผม ที่จริงควรเตรียม ulti กาลาเกอร์ไว้เพื่อเคลียร์การสะกดจิตของคาฟกาใน phase หน้าด้วยนะครับ แต่ตอนนั้นผมน่าจะโฟกัสกับการกำจัดบอสมากไปหน่อย
青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！
比划比划，不必不回。不行，
啊，懂了。
我将万载长盛。大劫已定。
挺有自信嘛。
能战我吗？
เรียบร้อยโดนดึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีล้างสถานะแล้วก็ cycle ก็ยังพอเหลืออยู่ ulti ทันทีแปะมอไมเพื่อ heal และเติมพลังงานให้กับโรบินด้วยควิกโปโคครับ
朋友们，尽情享用吧。
เล็งบอสม้าก่อน เพราะการการผสมกันของตราสัญลักษณ์พระจันทร์แรงมากแถมติดพัวพันด้วยครับ
我将万载长盛。大劫已定。
啊，妙啊！
结账。是时候展现真正的剑术了。
ระหว่างนั้นก็คอยลดหลอดเบรกม้าอีกตัวไปเรื่อยๆครับกันเอาไว้
左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！希望万籁共鸣。
别走神呢，别着急嘛。
爪牙磨钝了，无惧无畏，太慢，不行。
รอบอสม้าตีโรบินและ ulti ทันทีครับ
今夜群星回响。
比划比划，给你五秒，不必不回。
啊，走啊！
เราสามารถลบสัญลักษณ์พระจันทร์ได้ด้วยการใช้ ulti นะครับ เป็นอีกหนึ่งหนทาง
我将万载长盛。嘿，大劫已定。
มีสองทางให้เลือกครับ เก็บ ulti กาลเกอร์ไว้เพื่อล้างการสะกดจิตของคาฟกากับใช้ ulti เพื่อเติมพลังงานให้โรบิน ซึ่งผมเลือกแบบหลัง
生朋友们，尽情享用吧。没钱呢。
要一起吗？
<laughs>
哎呀呀！
不用管我，小记性。
谢了，
该出师
保护好自己。
是时候展现真左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！
太慢，无惧无畏，不行。
哎呀，啊，妙啊！
挺有自信吧？
อันนี้ต้องใช้เก็บไว้รอล้างไม่ได้ไม่งั้นตายแน่ครับ
请享用吧。
我
ulti เฟยเซียวกำจัดบอสมาครับพอเหลือแค่สองตัวก็ปลอดภัยขึ้นเยอะแล้ว
大劫已定，
别着急。
这
โชคดีครับกาลเกอร์โดนดึง
来一口。
弦乐齐奏，群星回响。
不必不回。
走近点，让我瞧瞧。小记性。
哇，赞美你！
太慢。
ulti กาลเกอร์แทรก turn มาให้พลังงานโรบินจากควิกโปโคครับ แล้วก็โฟกัสบอสม้าต่อไปเรื่อยๆครับ
没钱呢。
要一起吗？准备好了。
走近点，让我瞧瞧。
是时候展现左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！啊，懂了，看我绝招！
无惧无畏。不行，我将万载长盛。大劫已定。
不讲武德，
小心脚下哦。
愿歌声带来万籁共鸣，群星回响。
又想被揍了，来一口。啊，朋友们，尽情享用吧。
该出师！
不必不悔。太慢。
啊，妙啊！是时候展现真左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！
พอเหลือคาฟก้าตัวเดียวก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สุดท้ายก็จบได้ใน ยี่สิบเอ็ด cycle
大劫已定。
别着急嘛，这样感觉如何？
调剂一下。
谢了，保护好自己。不行，
准备好了。
爪牙磨钝了，无惧无畏。
啊，懂了。是时候展现左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！希望世间纷争，弦乐齐奏。
来一口。
谢谢，喉咙舒服多了。
别走神了。
哎呀，哎呀呀，有点，该出师了。哎呀！
不必不悔。不行，太慢。
啊，妙啊！是时候展现左青龙，右白虎，少吃碳水化合物，开张！今夜群星回响。
走近点，让我瞧瞧。啊，朋友们，尽情享用吧。
我将万载长盛。嘿，大劫已定，
就拿你来，
无惧无畏。不行，
好，懂了。
我将。
MOC รอบนี้บอกได้เลยว่าลำบากกว่ารอบก่อนๆเยอะมากเลยครับ damage สี่ดาวถ้าไม่มี support เก่งๆ นี่ไม่ไหวจริงๆครับ ซึ่ง damage ไม่พอเคลียร์เงื่อนไขห้องบนคือกำจัดร่างเงาไม่ได้ และห้องล่างที่ตีบอสไม่เข้าก็คือเล่นแทบไม่ได้เลยครับ สุดท้ายก็ไหวเท่านี้แหละครับ ไอ ดี ของผมตัวละครห้าดาว Limited สามตัว เท่านี้ก็เป็นอันจบคลิปอธิบายวิธีของผมขณะเล่น MOC เวอร์ชันสามจุดหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย มีตรงไหนสงสัย หรือทำตรงไหนให้ดีขึ้นได้พิมพ์บอกกันใน Comment ได้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นสมัคร member กันได้นะครับผม และถ้าอยากคุยกันแบบเรียลไทม์สามารถมาหากันใน live stream ได้นะครับ แล้วเจอกันครับผม ขอบคุณครับ